วันนี้ขึ้นรถไฟฟ้านะคะ สวัสดีตอนเช้าวันพุธค่ะ ทักทายนะคะ กำลังจะขึ้นรถไฟฟ้าค่ะ เราขึ้นต้นสายคูคต เพื่อที่จะไปลง พญาไท เดินทางด้วยรถไฟฟ้าค่ะวันนี้ เริ่มต้นที่สถานีคูคตค่ะใกล้ๆบ้าน ทักทายเช้าวันพุธนะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้ คนกำลังขึ้นมา คนกำลังขึ้นกำลังกำลังจอดสถานีเริ่มต้นที่สถานีคูคต วันนี้มีกับข้าวไปทานด้วยนะคะเนี่ย พะโล้น้ำพริกกะปิ พอขึ้นรถไฟฟ้า คนกำลังขึ้น เต็มเลยค่ะ อ่า กำลังเดิน ขึ้นต้นสายมีที่นั่งนะคะ คนก็จะน้อยหน่อย รอให้เขา ขึ้นค่ะเสียงสัญญาณประตูปิดละนี่ค่ะ แล้ว เราก็จะไปเรื่อยๆไปรับผู้โดยสาร จอดทุกสถานี ไปแล้ว นั่งรถไฟฟ้าก็สบายอีกแบบนึงเพราะว่ามัน ไม่ต้องรถติดบนถนน
สถานีต่อไป แยกคปอ
ใช้เวลาได้เร็ว
Next station แยกคปอ
ไม่เสียเวลาในการเดินทาง อันนี้เป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงสายสีเขียวนะคะ เริ่มต้นขึ้นสถานีที่สถานีคูคต ไปแล้วค่ะ ตื่นเช้ามาก็เดินทางนะคะเป็นนกขมิ้นเหลืองอ่อนโบยบินออกไปทำมาหากินเพื่อปากท้องนะคะ ชีวิตนี้ไม่สิ้นก็ดิ้นรนกันไปพี่น้องเอ้ย สถานีแรกคูคตคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ค่ะ โอเคนะคะ เดินทางไปทำงานค่ะ ไปขายของที่ ประตูน้ำค่ะ